เมื่อมีจุดเริ่มต้น มันก็ย่อมที่จะมีจุดสิ้นสุด คุณเคยสงสัยไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเอกภพในท้ายที่สุดของมัน มันจะคงอยู่อย่างนั้นตลอดไป หรือว่ามีโอกาสที่จะพบกับจุดจบ จุดจบของเอกภพ มีทฤษฎีและแบบจำลองต่างๆ ได้พยายามอธิบายว่า เอกภพสุดท้ายจะมีจุดจบเป็นอย่างไร แบบจำลองได้ขึ้นอยู่กับกฎของฟิสิกส์และพฤติกรรมของสสารและพลังงานที่มีอยู่ในจักรวาล เอกภพคือพื้นที่ เวลา สสาร พลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ มันได้ครอบคลุมไปถึงดาราจักร ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และวัตถุทางดาราศาสตร์อื่น ๆ รวมถึงพื้นที่อันกว้างใหญ่ระหว่างพวกมัน เราเชื่อกันว่าเอกภพมีต้นกำเนิดมาจากบิ๊กแบง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 13.8 พันล้านปีก่อน และความกว้างใหญ่ของมันมีพื้นที่ครอบคลุมหลายพันล้านปีแสง แสงจากวัตถุที่อยู่ไกลที่สุดของเอกภพจะต้องใช้เวลามากกว่าพันล้านปีกว่าที่จะมาถึงพวกเรา ซึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังเฝ้าสังเกตพวกมันเมื่อประมาณหลายพันล้านปีก่อน เอกภพที่สังเกตได้คาดว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 93 พันล้านปีแสง มันได้มีหลายทฤษฎีที่ได้พยายามอธิบายว่า เอกภพจะมีจุดจบเป็นอย่างไร Big Crunch เอกภพจะขยายตัวด้วยความเร่ง และในที่สุดมันก็จะหยุดขยายตัวและเริ่มกระบวนการหดตัว เมื่อเอกภพเริ่มหดตัว กาแล็กซี่และโครงสร้างอื่นๆมันก็จะชนกัน มันจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เอกภพจะถูกบีบอัด กลายเป็นจุดจุดเดียวที่เรียกว่า Singularity คล้ายกับจุดเริ่มต้นของ Big Bang Big Freeze หรือว่า Heat Death เป็นอีกหนึ่งสมมติฐานที่อธิบายว่า เมื่อเอกภพได้ขยายตัวด้วยอัตราเร่งเนื่องจากอิทธิพลของพลังงานมืด ระยะทางระหว่างกาแล็กซี่ ดวงดาว และโครงสร้างอื่นๆ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น การขยายตัวนำไปสู่การลดลงของความหนาแน่นโดยรวมของสสารที่มีอยู่ในเอกภพ และเมื่อเอกภพได้ขยายตัว กาแล็กซี่แต่ละแห่งจะขยายและแยกออกจากกันมากขึ้น ดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่จะใช้เชื้อเพลิงพลังงานนิวเคลียร์จนหมด และหยุดส่องแสง มันจะไม่มีการก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ และดาวฤกษ์ที่มีอยู่ มันก็จะตายลงไปในที่สุด เหลือเพียงแต่เศษซาก ดาวแคระขาว ดาวนิวตรอน และหลุมดำไว้เบื้องหลัง และเมื่อผ่านกาลเวลาอันยาวนาน แม้แต่หลุมดำเอง มันก็ค่อยๆ ระเหยออกไปอย่างช้าๆ โดยกระบวนการรังสีฮอว์คิง ในที่สุดเอกภพมันก็จะมีอนุภาคและรังสีที่เบาบาง จนยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน เมื่อเวลาผ่านไป เอกภพจะค่อยๆมืดและเย็นมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสสารกระจายตัวมากขึ้น ปฏิสัมพันธ์ของพลังงานก็จะเป็นไปได้ยากขึ้น และอุณหภูมิของเอกภพมันก็จะเข้าใกล้ศูนย์สมบูรณ์ ณ จุดนี้เอกภพเริ่มเข้าใกล้ภาวะที่เอนโทรปีสูงสุด พลังงานที่มีอยู่จะกระจายไปอย่างเท่าเทียม ไม่สามารถดึงพลังงานออกมาใช้ได้ Big Freeze เอกภพจะกลายเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ หนาวเย็น และไร้ซึ่งชีวิต เป็นภาวะหยุดนิ่งของจักรวาล ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ากิจกรรมใดๆที่เกิดขึ้น Big Rip การขยายตัวของเอกภพจะยังคงเร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป การขยายตัวด้วยความเร่ง มันจะเอาชนะแรงโน้มถ่วงที่ยึดกาแล็กซี่ ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ หรือแม้แต่อะตอมไว้ได้ การขยายตัวจะรุนแรงมาก จนทำลายโครงสร้างทั้งหมดในเอกภพ กาแล็กซี่จะถูกแยกออกจากกัน ตามด้วยดาวฤกษ์ และระบบของดาวเคราะห์ และในที่สุด แม้แต่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมด้วยกันเอง มันก็จะถูกแยกออก เอกภพจะยังคงเร่งความเร็วต่อไป จนกระทั่งมันจะแยกทุกสิ่งออกจากกัน ตั้งแต่กาแล็กซี่ไปจนถึงอะตอม ความแตกต่างระหว่าง Big Freeze และ Big Rip มันขึ้นอยู่กับอัตราการขยายตัวของเอกภพ และชะตากรรมสุดท้ายของสสาร Big Freeze จะเริ่มเย็นตัวทีละน้อย และสภาวะของเอนโทรปีสูงสุด ส่วน Big Rip จะบ่งบอกถึงการแตกสลายอย่างรวดเร็วของสสารทั้งหมดที่อยู่ในเอกภพ